ครับกินข้าว
กินข้าวก่อนเดี๋ยวเราไปลุย
ไปเดี๋ยวลุย
มาคืออย่างโต๊ะเรื่องมา อันนี้บอก
นี่มันแดดกับมุมปุ่มแจ ห่ม บ้านกันเนี่ย นี่ นี่ห่ม
เชี่ยลืมเอาที่ตั้งมา
เออ กำ สรุป
ลืมเอาเก้าอี้มา
ลืมเอาที่ตั้งมา
ที่ตัก
ก็ต้องนั่งตรงนี้ นี่
ตักก็ไม่ได้เอามา
เออ นั่งเนี่ย
เพราะไอ้เหี้ย
อัดไว้ละ เราตั้งนี่หรือตั้งทางหลังดิ ฮะ นี่ทำอะไร ต่อ
ต่อไป
ต่อตะขอใหม่อาหารผสมน้ำแล้วมันเหรอ
สอง
เรียบร้อยสรุปเก้าอี้ไม่ได้เอามา ไอ้นั่นไอ้
ลืมหมดเลยเก้าอี้ก็ไม่ได้เอามาขาโต๊ะนั่งตกชิงหลิวก็ไม่ได้เอามา
ไอ้นั่นก็ไม่ได้เอามา ไอ้ตะข่ายที่เอาไว้ตักอ่ะเผื่อตัวใหญ่กิน
ไอ้เหี้ยตัวก็ใหญ่อยู่นะมันไม่ใช่ตัวเล็กๆไอ้สัส
เออ นี่ออมเห็นเขาตกตรงนู้นนะตัวใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆไง นี่ จริงๆที่ที่นี่เขาห้ามใช้
ขอแบบมีเงี้ยง
ตะขอ มีเงี้ยง
แบบตะหะไรเงี้ยงเท่านั้น
เออต้องใช้ไร้เงี้ยง แล้วก็ ตกเล่นนี่ห้ามใช้กระชังนะ แล้วก็ใช้ได้แต่คันชิงหลิวอย่างนี้นะครับนี่ คันสปินนิ่งอย่างนี้ใช้ไม่ได้เนาะ
มึงดูเขาเล่นระยะยาวๆมึงดูกู
เออ มึงดู มึงดูของเขาโคตรโคตรอันอันโคตรใหญ่อะ
จบตัวใหญ่ขึ้น
ดูของเราอะไอ้เหี้ย
หายเลย
ไม่ใช่คันหักนะเว้ยได้กลับบ้านเลยนะมึง เหี้ย
เสียเจ็ดสิบบาท
เออ นี้ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อคันเนี่ยใหม่อะถ้าสมมติมันหักขอภาวนาอยู่นะ มึงดู
เฮ้ยเอา
มึงดู
ดูดูตัวโตตัวโต
เออเหี้ยมึงดูสิเหี้ยเขาตกตรงนู้นน่ะตัวไม่แบบอย่างใหญ่อะ เนี่ยเราถ้าถ้าสมมุติว่าตัวใหญ่มันกินถ้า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 สมมุติตัวใหญ่มันกินนะ
จะมาก่อนนะมึงเตรียม
เรียบร้อยเลยนะ ถ้าตัวใหญ่มันกินนะถ้าสมมุติมันหัก <laughs> เอาได้
อดเลยอดเลยนะ
เอาได้ให้มันหักนะเออ นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวตกตรงเนี้ย นั่งในร่ม ร้อน
แล้วก็เซตตะขอไว้นะ
กินไงตัวใหญ่ได้ ตายห่า
หายแล้วมึง
ภาวนานะขอ
อีก็ไม่ได้เอามา
ขอตัวกลางๆเล็กๆนะ
เออไซกลางๆไง
อีก็ไม่ได้ออกมานั่งพื้นนี้อ่ะ
ไม่ใช่นั่งพื้นนั่งอันนี้เอา
เออนั่งบนนะ
มึงนั่งกูนั่งบนเนี่ย
เออ
มึงนั่งพื้นเนาะ
ไอ้คันนั้นก็ไม่ได้เอามาไอ้ที่ที่วางคันน่ะ
เออ
มึงจับไว้ตลอดไม่ตัวใหญ่แดงไม่ลงไปทั้งคัน
สายเซฟก็ไม่มี
เฮ้ย ลืมทุกอย่างเลยว่ะรีบเกินเนาะ เอาจริงๆอ่ะที่ที่เราที่เรารีบอ่ะเพราะว่าร้านตกปลามันปิด มันจะปิดเที่ยง
เราก็เลยรีบ
แล้วทีนี้เราออกมาตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเราเลยต้องรีบเว้ย ไอ้เหี้ยเพราะถ้าถ้าถ้าเราไม่รีบเกิดอะไรขึ้น
ปิด
ปิด
อดเลย
มาไม่ทันนะครับอด ก็เลยรีบแม่งลืมทุกอย่างเลย เอาเอาเอาน้ำออกมาดิ น้ำออกมาวางข้างนอกเลย
เหี้ยแล้วคันเวทอ่อนด้วยสัตว์
เออดิเหี้ย คันเวทออก ตัวใหญ่แดงเลย หาอาหารเนี่ยปั้นไปแล้วน้ำออกมาเลย เฮีย
แล้วมึง
กูใจกูกลัวเลย
ตัวก็ใหญ่
กลัวตัวใหญ่แดก
เอ๊ะทุกทีเราไม่กลัวไม่เหรอว่าตัวใหญ่อะ
เออเราชอบด้วยซ้ำ
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้เรากลัว
ไอ้เหี้ยเออนั่นดิ
อืม
เออ
ทำไมวันนี้รู้สึกกลัว
ดิ ปกติเราชอบไปตาย วันนี้กลัวแปลกว่ะ สรุปคือจริงๆเอาเอาเอามาสองคันนะแต่ว่าเขาให้ตกได้แต่ชิงหลิวนะ ก็เลยใช้คันเดียวนะ <laughs> เออ
ไม่เป็นไร
ชิวครับชิว
วันนี้เราเรามาเอาคลิปเฉยๆเราไม่ได้
เออ อันนี้อันนี้จริงๆมันจะมีหลายเรทราคานะแต่แต่เรทราคาที่เราใช้คือตกเล่นนะ ตกตกแล้วปล่อยนะก็คือห้าสิบบาทนะ ได้จนถึงสามทุ่มเลยทั้งจนจนถึงเขาปิดเลยอ่ะอืม ไว้
ใช่ดูไงพอแล้วพอแล้ว
อืม เวทน้อย
เออเวทออน
ร้อยแต่ร้อยแปด เย้
เวทโคตรบาง
เออ คันนี้บอกร้อยแปดสิบอะไรหกฟุต
คัน เออแม่น
ใส่อาหารแล้วมั้ยใส่แล้วมาลงปุ๊บตอดปั๊บเลย ดู วันนี้นักตกปลาอยู่เยอะเนาะ เออพูดเสียงดังเกินไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่าพ่อนะ
เขาดับ เก็บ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 ตะขอเขาเนี่ย
อาหาร ตะขอเอา ตะขอนี่มันมีเงี่ยงนะนี่เห็นปะ มันก็คือจะประมาณเนี้ย ถ้าสมมติ เขาให้ใช้แบบไม่มีเงี่ยง อืมอันนี้อันนี้เก็บใส่กระเป๋าเลยนะ
เก็บ
เอาเอาวางนี่เนาะ
อืมว้าว
เออ ครับ ลา ฮะ
ทุนเบาเลย
เออ คลิปนี้กูไม่รู้กูจะเมมเต็มหรือเปล่า น่าจะยาวเลย เออ ไม่รู้จะเมมเต็มหรือเปล่านะฮะ เริ่มเสียวไงไม่รู้เลยจริงๆอันเนี้ยเราใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะเขาใช้เฉพาะอันนั้นนะครับก็เลยต้องตก อันเดียวนะ
อืมแล้วขาที่เราจัดไว้ไม่ได้เอามา
เออ แล้วเวทที่เราเตรียมไว้คือเวทเบาๆอ่ะแล้วมึงดูเวทเขาเลย ดู ดูเวทเขาครับ ดู ดูครับทุกคน ดูเวทเขา ยาวๆทั้งนั้น ฮะ ดูดูเวทเรา <laughs> แล้วเขาแม่งได้ตัวใหญ่จัดเลยอ่ะ ดูดิ แบบเขาเขาถึงขั้นต้องเอาแบบว่าที่ตักมาลองเลยนะเว้ยคือถ้าสมมติเราได้ตัวใหญ่ใหญ่คือแบบเขาอ่ะคือคันเราไปเลยนะ <laughs> คันเราไปทันทีเลยนะนั่นตอดแล้วตอดแล้วด้วย ตอดแล้วดู เห็นลงไปไม่ทันอะไรเริ่มตอดแล้วเนี่ย เลย เขาขว้างกันเลยนู่นน่ะกลางบ่อกลางบ่อ แล้วมาดูเรา ต้นบ่อ กลางบ่อกลางยังไม่ถึงเลยเนี่ยครึ่งนึงยังไม่ได้เลย เออต้องดูเขาแบบ
ว่างทีโอ้โหกลาง
ไอ้เหี้ยคือกลางนู่นนะเออแล้วดูเรา ดู ดูได้ได้แค่ไหนดู ดู
ได้ได้แค่เนี้ย
ได้แค่นั้นนะ
เนี่ยกูกลัวไม่กลัวกูก็ได้ตีนเนี่ยไหม
เออ
กลัวแม่งข้ามพุ่งมาน้ำเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยคือต้องจับไว้ตลอดเวลาสมมติปลาใหญ่แดกไปเลยนะไปเลยไปทั้งคันเลยนะจริงๆนะ เออ
รู้ว่าต้องใช้ทุนเบาวันนี้ทุนว่านี่หนักไป
เอางี้เอางี้ เอางี้ถ้าสมมุติว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนทุน
ถ้าสมมุติว่าอะไรอันนี้เหรอ
เอออันนั้น
เอางี้ ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้คันไม่หัก เราอยู่นี่จนถึงเย็น นะ เราอยู่นี่จนถึงเย็น แต่ถ้าคันหัก หรือว่าคันลงไปในน้ำ เราจบ แล้ว ตังมึงไม่ต้องโอนให้กูละ ไปซื้อหมูทะ
จบ
เออ ไม่ต้องโอนให้กูละ
คือ
เออ
คลิปจบเช้าชิบเป่งเลย
เออจบเลย คือเราตอนตอนนี้กูก็มีเงินอยู่ มึงก็มีเงินอยู่นะ เพราะฉะนั้นจบเลย เราเอาเงินไปซื้อหมูทะแล้วเปลี่ยนคลิปนี้เป็นคลิปแดกหมูกระทะเลย เอาละอ่ะลุ้นนะลุ้นนะว่าวันนี้จะได้อะไรนะ จะได้ปลาหรือจะได้หมูกระทะนะ เออ กูขอเลยที่กูไม่อยากให้คันพัง กูจะได้เฮีย เนาะ เออ ใหญ่เกิน พันไป รับบทเป็นตากล้องหนึ่งวัน
เลข เลข หมดบ่ายอ่ะ หมดบ่ายตรงอ่ะ หมดบ่ายโมงตรงอ่ะ รวดเลยเนอะ หัวเพิ่มสองเนอะ
หันมาละ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไงอ่ะ <laughs> ดูดู จวยเหรอ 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 เอา มาเลยครับ มาเลยครับ มีที่ตักป่ะครับ ขอยืมที่ตักยืมได้ไหมครับ อ่ะ เมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลย
ตัวใหญ่ไม่รู้ว่า
เออ โอ้ย นั่งที่เดิม นะ อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่าอย่าปล่อยมันบอก
เอาเอาเลยไหม
เดี๋ยวยังยัง มามันขึ้นมามันขึ้น
เอ้ย อ่ะ ตัวเดิมไหม
ใหญ่กว่าเดิมนะ
เออดู เอ้
อืม
ย
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ปล่อยปล่อยปล่อย
โคตรใหญ่เลยอันนี้ต้องปล่อยลงนะบ๊ายบายขอบใจมากที่มา เออ
เมื่อกี้ไม่มีที่ตักเลย
สองตัว เออเมื่อกี้ไม่มีที่ตัก
ดีนะพี่พี่เขาช่วยพี่เขาช่วย
เออดีมีเอ่อที่เขามาช่วยอยู่นะแล้วออมก็ไปขอที่ตักมาเออ
พี่เขาช่วยเออ ได้อยู่เอ้ยบ่อบ่อใจดีจริงแนะนำแนะนำ
เออ แนะนำเลยครับ
ผมบอกมัน
ดู นี่ต้องใช้อันนี้นะเนี่ย
ครั้งแรกแบบไล่ไล่ตะขอใช่ไหม
ตะขอ เออตะขอไร้ไร้เงี่ยงอะนะ
ไล่ ไล่ไล่เงี้ยงไล่เงี้ยงอ่ะมันลองลองลองให้เขาดู
ตะขอไร้เงี่ยง เออตะขอไร้เงี่ยงอะเป็นครั้งแรกที่ตกแล้วติดนะ
เพราะว่าทุกทีแบบมัน
มันต้องมีเงี่ยงนะ
ใช่ใช่ใช่
ดูอันนี้ไร้เงี่ยง
เอาง่ายๆก็คือเราเรามาบอกเราก็ทำตามกฎเนาะ
เออ
กฎเขา
มาบอกต้องทำตามกฎนะ อันนี้ขนาดไร้เงี่ยงถ้าถ้ามีเงี่ยงกูว่าน่าจะ
ยาว
เออ จริงๆ เออเนี่ย ถือว่าไหวนะคันเรานะ เออ มันว่ะ <laughs> ได้เยอะอย่างนี้ก็ดีเลย
ดีนะที่เราเผื่อระยะไว้ยาว
เออ ถ้าไม่เผื่อเนี่ยเมื่อกี้คันน่าจะไปแล้วนะ
ๆอ่าตรงตรง โอ้ยเฮียเราไม่เอาไปชั่งมั้งวะ
ช่างได้เหรอ
ได้เลย
เออ โอ้ตรงนั้นมีที่ชั่งนะครับทุกคน
นี่ตัวใหญ่สัก
ตรงนู้นนะมีที่ชั่งนะ ชั่งกิโลได้นะ เอาอีกไม่กะไม่กะไม่กะ คราวนี้ตัวเล็กนะ
อืม
คราวนี้ตัวกลางๆเล็กลงนะ
เฮียลืมอ่ะ
เออ มันลื่นลงมาเลย
ลืม อืมได้อยู่
ไป
ลองมาชั่ง
อืมจะเอาไปชั่งไง
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ต้อง
เออ ปลาแดกเข้าไป <laughs> ปลาแดกอาหาร
ตัวเล็กนะ
เออปลาแดกอาหารเนี่ยเอออ่ะใส่ใหม่
ยากเลย
ไปยาวๆยาวๆเออ มาละมาละมาละ ขอดูไซส์หน่อย
ลองดูไหว
ขอดูไซส์หน่อยอ๋อตัวน้อยกว่าตะกี้เนาะ ตอนตอนที่คิงเอาแมนนะตัวใหญ่สุดอะ
อืม
ตัวน้อยกว่า เออไซส์นี้
ลองชั่งก็ได้
ยังไม่เท่าไหร่อืม
ลองชั่งก็ได้
เออ ลองไปชั่งดูนะ นี่นะพี่เพิ่มได้กันนะเนี่ย
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวลองไปชั่งดูว่ากี่โล เจ็ดศูนย์นะฮะเจ็ดศูนย์เจ็ดนะฮะ เฮ้ นี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดฮะ
ไม่เอาเลย
อืม
ผมไม่ได้ลงนะแต่ติดเหยื่อขนาดเรามาจังด้วย
มาได้ลง เออ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าลงนี่จะมาได้นะเออถ้าลงนี่จะมาได้นะเออ
น่าจะแดงได้นะ
เฮ้ย
เจ็ดเจ็ดศูนย์วะหกเก้าห้าเก้า
เออ เออ
เจ็ดเจ็ด
ไปนะฮะวันนี้ก็นะ
สนุกสนุกมันเลย
สนุกสนุกนะครับได้กันไปเจ็ด
โอ้ได้
กี่เจ็ดร้อยกรัมเออเกือบโลนะ
เจ็ดร้อยเกือบโล
ก็ได้กันไปเยอะอยู่นะ
แล้วก็ได้ประมาณห้า
เออ
ห้าจุดสี่ตัวหนึ่งปลาในปลาแปลกๆตัวเดียว
เออ เออ เออ
เป็นไงมันไหม
นะสำหรับวันนี้นะครับมันโอ้โห
ตึงมือไหมตึงมือไหม
วัด วัดจนแบบ คันเกือบหักเออนะฮะ
ไม่หักนะก็เหนียวนะ
วันนี้นะแต่แต่ก็ไม่หักนะเออคันนี้ก็แข็งแรงอยู่นะเออ นะครับ
อ้าวฝนตกเฉยเลย
ก็ฝนตกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ต้องขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผม
คลิปหน้าเจอกันพี่เขาแกไม่รอดแน่
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย